คือเราก็ดูแลนะ ดูแลเต็มที่ด้วย เพราะว่าพี่เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบเรื่องตาใช่ไหมเราก็กลัว แต่เราก็ยังมีอาการคือยังมีอาการแสบตาน่ะ ออกแดดอะไรแบบนี้นะคะ พี่ออกไม่ได้เลย คือมองแดดนี่พี่มองไม่ได้เลยอะ
ดีคอนแทคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงดวงตา เมื่อชีวิตติดจอทั้งวัน อาจจะมีอาการแสบตา ตาพล่ามัว ถึงเวลาให้ดีคอนแทคดูแล เพื่อสุขภาพตาที่ดี ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการสายตาสั้นเทียม สายตาสั้น สายตายาว ผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ ตาแห้ง จอประสาทตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คนที่ขับรถเป็นเวลานานๆ ผู้สูงอายุสายตาฝ้าฟาง ตามัว ผู้ที่เป็นวุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ผู้ที่มีความดันลูกตาสูง ผู้ที่มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ดูแลสุขภาพตาเพื่อตาที่ดีด้วยดีคอนแทค
ตอนนั้นน่ะก่อนที่พี่จะมาเจอดีคอนแทคเนี่ยพี่เริ่มมีอาการของต้อเนื้อค่ะ ลามเข้าไปในตาดำแล้วนะคะ จนลูกตาพี่เริ่มจะเสียรูปแล้วอะแล้วก็มันเริ่มเหมือนมีพังผืดนะคะ เกาะผนังลูกตาพี่อะมันทำให้ลูกตาพี่เสียรูปเลยอะค่ะ แล้วมีอาการปวดในตาปวดในกระบอกตาแบบลึกๆเลยอะซึ่งพี่เองก็ไม่ทราบนะว่าตอนนั้นเขาเรียกว่าความดันลูกตา ปวดมากทรมานมากเลยค่ะ แล้วก็พอเริ่มกินพวกยาหยอดตา จนกระทั่งปรากฏว่าเขาเริ่มกลายเป็นแบบเหมือนไอ้เนื้อก้อนเล็ก ๆ ที่เราเห็นตอนแรกอ่ะเขาก็เริ่มขยายตัวลุกลามขึ้นอ่ะ แล้วอาการที่ตามมาก็คือพี่จะเริ่มมีอาการของเหมือนกับเราจะมีน้ำตาไหลตลอดอ่ะมันเหมือนกับแล้วก็น้ำตาไหลเนี่ยแล้วมันก็เหมือนกับมีขี้ตาด้วยนะ มันจะเหมือนกับว่าเราอ่ะมีขี้ตาอยู่ตลอดแล้วเราก็พยายามจะเช็ดอะค่ะ แต่ว่ามันพี่ไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเป็นไหมนะ คือเช็ดแล้วมันก็เช็ดไม่ออกอ่ะ มันเหมือนกับมันไม่หายไปอ่ะ แล้วพี่บอกเลยอาการเนี้ยคือแบบหงุดหงิดมากอ่ะ มันหงุดหงิดแล้วมันก็ปวดตาด้วย มันทำให้พี่นอกจากว่าไม่สามารถที่จะมองอะไรเห็นแล้วเนี่ย อย่างเวลาพี่อ่านหนังสือใช่ไหมคะ มันตัวหนังสือเนี่ยมันไม่สามารถเห็นเป็นตัวเลยนะ แต่มันจะติดกันเป็นพืชแล้วแบบ เราจะอ่านอะไรเราจะทำงานนี่พี่บอกเลยนะว่ามันกระทบกับหน้าที่การงานเรามากเลยอะพี่บอกเลยนะว่านอกจากทรมานกับอาการปวดตาแล้วอะคือมันเสียบุคลิกภาพมากเลยอะมันเหมือนพี่ต้องคอยหลบหน้าคนตลอดเวลาค่ะ พี่ก็เห็น เหมือนตัวดีคอนแทคนี่แหละเขาวิ่งผ่านหน้าฟีดมือถืออะก็นั่งดูนะเพราะว่ามันตรงกับเราทุกอย่างแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักดีคอนแทค แบบละเอียดถี่ถ้วนนะคะจนกระทั่งก็มีโอกาสได้มาเจอคนที่รู้จักเนี่ยค่ะซึ่งเขาก็เคยใช้ดีคอนแทคอยู่แล้วแล้วก็ได้แนะนำดีคอนแทคเนี่ยให้กับหลายๆคนได้ใช้แล้วก็ทุกคนก็ ให้การตอบรับอะค่ะว่ามันไปตอบโจทย์เรื่องของอาการทางตาเขาได้ดีนะคะเขาก็เลยมาแนะนำพี่ก็เลยลองใช้ดูหนึ่งกล่องเนี่ย
ตอนแรกก็สั่งมาค่ะ
มันจะเริ่มรู้สึกได้ตั้งแต่ 2-3 วันแรกแล้วค่ะคือจากเหมือนที่พี่บอกว่าอาการพี่มันค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนเพราะว่าพี่เป็นมาตั้งแต่อายุพี่20กว่าๆประมาณย่าง30อะจนกระทั่งตอนนี้อายุพี่ปาก็มาตั้งเลข5แล้วใช่ไหมคะซึ่งระหว่างช่วงนั้นน่ะก็คือไม่ได้มีตัวไหนที่มาช่วยพี่ได้เลยนะพอพี่มาเจอดีคอนแทคเนี่ย ช่วงที่พี่ทาน 2-3 วันแรกนะคะมันรู้สึกได้เลยว่าอย่างเวลาเราตื่นตอนเช้าอ่ะมันจะมีอาการ ตามันจะฝ้าแล้วเวลาที่เราจะมองอะไรเราจะโฟกัสอะไรเนี่ยเราจะยังมองไม่เห็นพี่ต้องใช้เวลาโฟกัสเนี่ยสักประมาณแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าที่มันจะมีอาการขี้ตาหรือว่าอะไรมันจะหายไปแล้วแบบพอจะมองอะไรเห็นได้ชัดอะนะคะ แต่พอพี่มาทานดีคอนแทคอะ มันรู้สึก ในภายในวัน2วันที่รู้สึกได้เลยนะคะคือพี่รู้สึกสบายตาขึ้น อาการที่พี่เคยปวดตาอาการที่เคยมีขี้ตาแล้วก็น้ำตาไหลตลอดเวลา มันรู้สึกสบายอะค่ะคือมันต้องใช้เองนะมันต้องคนที่มีปัญหาเรื่องตาอยู่อะแล้วมาเจอเองมันจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันดีมากอะแล้วแบบ เราตื่นตอนเช้าเราก็สามารถที่จะมองอะไรเห็นได้เลยอะโดยที่ ไม่ต้องมานั่งรำคาญกับพวกขี้ตา แล้ว พอพี่เริ่มเห็นว่าอาการมันดีขึ้นแบบนี้จริงๆอาการสบายตามากเลยนะหนูลองคิดดูว่าพี่เป็นมาตั้งกี่ปีอะแล้วพอเรามาเจอดีคอนแทคอะมันเหมือนกับโอ้โหแบบเหมือนกับเราได้ดวงตาคู่ใหม่กลับมาเลยนะพี่รู้สึกแบบพี่ดีใจมากบอกเลยดีใจมากแล้วก็พี่ก็เริ่มทานมาเรื่อยๆนะคะก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็พอเริ่มกินดีคอนแทคกล่องที่2ที่3นะคะกินมาเรื่อยๆอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าใช้เวลาสักประมาณหนึ่งอ่ะมาสังเกตอีกทีนึงนะคะ คือ พวกตัวต้อเนื้อที่เขาลุกลามเข้ามาในตาดำพี่อ่ะเขาก็จางหายไปแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยรู้จักพี่มาก่อนนะมาเจอพี่ตอนนี้จะไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าพี่เคยมีอะไรมาก่อนเกี่ยวกับในดวงตาของพี่นะคะ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เหมือนอาการหนักขนาดพี่ก็ได้นะ อาจจะแค่แบบ เหมือนทุกวันนี้เราต้องใช้พวกสมาร์ทโฟนคือต้องอยู่กับพวกหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่คิดว่าการกินเอาไว้เนี่ยมันเหมือนกับเราต้องทานข้าวอ่ะคือเรายังต้องทานทุกวันเลยใช่ไหมคะแล้วตาเราอ่ะพี่คิดว่าเราใช้ทุกวันอ่ะจากประสบการณ์ที่พี่ผ่านมานะพี่บอกเลยว่า มันทรมานมากแล้วพอพี่มาเจอดีคอนแทคเนี่ยมันทำให้ ชีวิตพี่ดีขึ้นมากเลยอ่ะดีขึ้นจนเหมือน ต้องไม่รู้จะใช้คำไหนอะนอกจากคำว่าเหมือนได้ดวงตาคู่ใหม่กลับมา แล้วทุกวันนี้พี่บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะดูมือถือหรือจะอ่านหนังสือเพราะเราก็ต้องค้นคว้านู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็พี่ก็ทำพวกออนไลน์ด้วยนะ ตอนนี้อายุ 50 กว่านะ พี่ไม่ต้องใส่แว่นเลย ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ ก็อยากฝากกับทุกท่านเลยนะคะ ว่าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องดวงตาอยู่ อยากจะฝากเลยนะคะว่า D Contact เนี่ยเป็นที่หนึ่งสำหรับในใจพี่เลย